มาอีกแล้วจ้า ยายฉิมสิพามาเฮ็ดหยังมื้อนี้ anboxing icebox พะนะพี่น้อง เข้าป่ามา กลับมาบ้าน มีถังอยู่สองถัง ว่าสิถามสามีว่า ถังอีหยังนี่ สั่งอีหยังมาพะนะ เขาบอกว่าของเธอ ว่าซั่น ของเธอ ของขวัญของเธอ ว่าซั่นพี่น้อง ของขวัญของเธอคืออีหยังนะจ๊ะ เราจะมา anboxing กันนะคะ ว่ามันคืออะไร เปิดก่อนเด้อ <laughs> อุ๊ย ตื่นเต้น มีน้ำแข็งด้วย มีถุงด้วย เป็นไงคะ อุ้ย ปลาพี่น้อง ปลา โอ้ย รู้แล้ว นี่คือปลาอาเวนนะคะ ปลาอาเวน อยู่ฟินแลนด์มันจะคล้ายๆ กับปลานิลบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เขาเอิ้นอาเวน อ๋อ เรารู้แล้ว คือเพื่อนสามีน่ะ เขาบอกว่าขอไอ้บักยมป่า 5 กิโล ขอบักยมป่า 5 กิโล เพราะว่าสามีเพิ่นนั่นแลกกับปลาเด้อจ้ะ แต่ว่าปลาของสามีจะเป็นปลาโตใหญ่ บ่แม่นโตน้อยคือของยายฉิมเด้อ ก็เลยให้เพิ่นไป 6 กิโลพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอาปลาโตน้อยมาให้ เพราะว่ายายฉิมสั่งบอกว่ายายฉิมอยากได้ปลาโตน้อยๆ จั่งซี้ สิเอามาเฮ็ดปลาแดก กับเอามาเฮ็ดอันปลาแดดเดียวพี่น้อง โอ้ย <laughs> ข้อยได้ปลาแดดเดียว ได้ปลาแดกแล้วบัดนี้ปีนี้ มีปลาแดกกินแล้วนะคะ ยายฉิมทำปลาแดกเองเด้อพี่น้องเด้อ สองลังนี่น่าจะเป็นปลาหมดเด้อจ้ะ อาจจะเปิดแค่ลังเดียว เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นปลาหมดนั่นแหละ โอ้ย ใส่กล่องใส่ลังมาแบบใส่น้ำแข็งให้แบบสวยงามเลยเด้อ น้ำใจนะคะ จริงๆ เราเก็บผลไม้มาเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องขายเสมอไปเนาะ แลกก็แลก มีอะไรมาแลกค่อยแลกหมดนะ เพราะว่าข้อยคนขยันนะ เก็บผลไม้มาเนี่ยไม่จำเป็นต้องขาย ถ้าอยู่นี่เขาสิเอิ้นว่า vaihtokauppa vaihtokauppa หมายถึงว่าแลกเปลี่ยนกัน อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง โอ้ย ดีใจจังเลยค่ะ ได้ปลาแดกแล้ว ได้ปลาแดกแล้ว ได้ปลาทำปลาแดกแล้ว แล้วก็ได้ปลาแดดเดียวแล้วนะคะ อยากกินปลาแดดเดียวทอดกับส้มตำพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ anboxing icebox ของข้อยเนี่ย โอ้ย แกทำให้ดีมากเลยนะคะ เนี่ย ใส่กล่องมาให้แบบ โอ้โหนะ สุดยอดอะ จริงๆ แล้วยายฉิมน่ะขอแค่ถังเดียวพี่น้อง ถังเดียว ถังเดียว 10 ลิตรน่ะ เอาถังเดียว บ่เอาหลาย เพราะว่าอยากเฮ็ดปลาแดดเดียวตากแห้ง แล้วก็เวลานั้นเฮาก็เอามาทอดกรอบๆ อิหยังประมาณนี้น่ะ สามีบอกว่าเขาเฮ็ดบ่เป็นเด้ล่ะปลาแดดเดียวพะนะ บ่ต้องให้เขาเฮ็ด เอาปลามา เดี๋ยวฉันจะเฮ็ดเอง ข้อยบอกสามีข้อยแบบนี้ แล้วเราก็ได้ปลามาแล้วนะคะ เราจะไปทำ ไปแล่ปลา แล้วก็ทำปลาแดดเดียว แต่วันนี้จะต้มยำก่อนนะคะ จะต้มยำปลาตัวเนี้ย เพราะยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวไปเอาไปต้มยำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปจ้า ไปด้วยกันเลย เดี๋ยวจะขนเข้าบ้านแล้วจ้า เอาไปลังหนึ่งก่อน <laughs> โอ้ย ดีใจจังเลย สิได้มีปลาแดกกินแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย หนักเด้เนี่ย ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่เนาะ คลิปถัดไปนะคะ Kiitos, moi moi.